You're gonna watch the concert, right? You're gonna watch the concert, right? What, what day, what day? Third day. We're gonna watch the third day too. <laughs> Yeah, we're gonna watch it too. Let's go.
I'm not that easy to tame.
ทำเอาต่างชาตินะครับ เต้นร้องเพลงกันยกใหญ่ครับที่นี่ สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ท่าเรือไอคอนสยามนะครับเรือลำนี้เป็น Meridiem Cruise นะครับเมื่อฝรั่งต่างชาติมานะครับถึงกับถ่ายรูปกันแบบนี้เลยนะครับแทบไม่อยากกลับนะครับโอ้โหสุดตะลึงนะครับฮ้องโฮกันยกใหญ่นะครับหลั่งไหลขึ้นมาแบบนี้เลยแล้วเมื่อ Meridiem Cruise นักท่องเที่ยวมีความสุขมากๆแล้วครับดูครับทุกคนใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสฝรั่งต่างชาติเต้นฮ้องโฮกันใหญ่จบไปนะครับแทบไม่อยากลงมาเลยธงชาติไทยปลิวไสวไสวนะครับช่วงนี้เป็นช่วงไฮซีซั่นแล้วนะครับต่อไปเมืองไทยก็จะปังมากๆครับหลั่งไหลขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ กลางคืนอย่างมีความสุขนะครับ
Korea, Korea, Korea. You too. I love you too. Yeah. Yes, yes. Whiny, whiny, whiny.
บอกอะไรนะครับพี่ๆหน้าห้างแทบแตกนะครับ ก่อนก็ขึ้นมาจากทางนั้นเลยนะครับเห็น โอ้สุดยอด ดูเอาแล้วครับพี่ๆทางเขาหน้าห้างนะครับ เยอะมากๆ
Yes, thank you so much, ladies and gentlemen. We're now here at ICONSIAM, and please look after your personal
เต็มไปหมดนักท่องเที่ยว
Won't forget anything. Once again, thank you so much for coming here at the Noah Cruise. ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ลำนี้ก็เยอะนะครับพี่ๆ
Thank you for your compliment ขอบคุณครับ 감사합니다. Thank you so much.
谢谢大家ขอบคุณไทยด้วยนะครับ
เดี๋ยวผมจะมาไปดูลำนู้นนะครับเรือไวท์ออคิส นี่ครับ หลั่งไหลขึ้นมาจากเรือไวโอฮิตเต็มไปหมด นักท่องเที่ยวคุณภาพนะครับ เรือลำใหญ่ก็เต็ม มากันขนาดนี้เลยนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นทรายอินเดียนะครับอาบัง อินเดียถูกใจไทยแลนด์นะครับ มีความสุขกันจนร้องโล ถึงแล้วนะครับนักท่องเที่ยวยังเต็มที่นี่ โอเคนะครับพี่ๆสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ พาอัปเดตให้รับชมส่ำนี้นะครับ ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับที่ได้มาเที่ยวประเทศไทยนะครับ หอบกระเป๋ามายกใหญ่ ทำเอาไอคอนสยามแทบแตก หากชื่นชอบในการนำเสนอก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ